สวัสดีครับวันนี้ผมนาย Pinphong Niammanee นะครับ จะมาสาธิตการใส่พื้นหลังให้ JFrame ขั้นแรกเราก็ new project เป็น Java Application นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่โปรเจกต์ของเรา new JFrame ครับ แล้วก็ลาก label ลงมาครับ อันนี้เป็นอะไรก็ได้ Hello แล้วกันครับ ถ้าเราต้องการใส่พื้นหลังให้คำว่า Hello หรือพื้นหลังของแอปเราเราก็ลาก label ลงมา เราสังเกตที่ label ข้างซ้ายมือตรง JFrame ครับ เรา set layout เลือกให้มันเป็น New layout คลิกที่ label สอง กด property ครับ ดูคำว่า icon แล้วก็คลิก กด external image หารูปที่เราต้องการจะเป็นพื้นหลัง กดโอเคครับ กด close ไปเลย นี่ครับเราก็จะได้พื้นหลังของเรามาแล้วนะครับ